ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของหนุ่มสวนยาง นะครับ ครับของหนุ่มสวนยางงวดที่ผ่านมา เพิ่นบ่ได้ลงนะครับก็เลยพ่อแต้ม <laughs> ก็เลยพอได้เอามา ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ เอาก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะพ่อแต้มก็เคยเอามาลงฝากพี่ฝากน้องประจำทุกงวด มีแต่งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นบ่ลงเนาะครับเนาะเพิ่นลืมเพิ่นว่า ครับ ครับวันศุกร์เนาะครับเนาะวันศุกร์ที่ผ่านมาวันศุกร์ที่6ตุลาคม66นะครับเนาะลาวพัฒนาออก171 976ครับส่วนเลขล่างก็ออก19เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็บ่มีหลักฐานให้เบิ่งแล้วบ่ได้ลงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอามาเบิ่งต่อเลยเนาะครับเนาะว่า หนุ่มสวนยางเพิ่นสิให้มาตัวใดนะครับ ครับชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับ วันจันทร์ ที่9ตุลาคม ครับ2566ลาวพัฒนา หนุ่มสวนยาง ครับ บนล่าง บนล่างวิ่งโลด 8 กับ 9 นะครับ 8 กับ 9 นี่ ช่วงนี้กำลังมาดีนะครับ 8 กับ 9 8 กับ 9 เน้นที่ 9 นะครับ 8 กับ 9 เน้นที่ 9 ชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับส่วนจับคู่นะครับ จับคู่มี 88 89 โอ้ มานำกันบ่ 8 กับ 9 88 89 80 นะครับ หลัก 9 มี 99 98 90 มีศูนย์มาปนหมู่ <laughs> เนาะ FC เนาะ ใครอยู่มีศูนย์มาปนหมู่อยู่ บ่แน่เนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะ เด็กอ้ายน้องกันมักออกดีได้เหมือนกับออก 76แม่นบ่ครับอ้ายน้องงวดนี้ก็ 89 98 นะครับ บ่เป่ามาหลายงวดแล้วนี่เนาะ FC เนาะ ครับงวดนี้พ่อแหล่เพิ่นโอนหนุ่มสวนยางเพิ่นได้มา88กับ99เลขเป่า ครับส่วนตัวเน้นนะครับ เน้นที่ 99บ่เน้น98 99กับ98 89กลับตัวกันไว้เนาะครับเนาะ ครับเหลืออยู่80 08 09 90นะครับเด้อ แต้มขอเน้นย้ำไว้เนาะครับเนาะมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะครับ ครับเอาวันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่9ตุลาคม2566ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง ครับบนล่างวิ่งลูด8กับ9เน้นที่9เนาะครับเนาะ ครับก็มี88 89 80 99 98 90เน้นที่99 98นะครับ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะที่ให้แนวทาง ลาวพัฒนาพ่อแต้มมาครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับขอให้เขาเด้องวดนี้ งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้เอามาลงนะครับเนาะเจ้าของเพิ่นก็ลืม ครับก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม เอาขันมักขัดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม นะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ครับโดยที่สำคัญก็คือโชคลาภเนาะครับเนาะ ครับขอให้ทุกคนโชคๆมั่นๆให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม